สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง หลานช็อคตั้งกล้องจับโจร เจอป้าทำคุณไสยใส่ฟ้าทะลายโจร น้ำล้างมือลงหม้อแกง หนุ่มช็อกตั้งกล้องจับโจร เพราะของหายแต่เจ้าป้าตัวเอง ที่เลี้ยงมา เอาใส่ฟ้าทะลายโจร น้ำล้างมือลงหม้อแกง แถมเอากระดูกห่อผ้าขาวไว้ที่ใต้เตียง พอรู้เรื่องถึงขั้นต้องย้ายออก ผู้ใช้ TikTok บัญชี มงคล69 โพสต์คลิประบุว่า ตั้งกล้องแอบถ่ายในครัวเพื่อจับโจร เนื่องจากผิดสังเกตว่าในครัวของหายบ่อย แต่ภาพที่เห็นยิ่งกว่าช็อก เพราะเขาได้เห็นป้าแท้ๆที่เลี้ยงเขามาแต่เด็ก รักเหมือนแม่ แอบเอาของบางอย่างใส่ลงไปในหม้อแกงที่เขาทำไว้ขายลูกค้า ไม่เพียงแค่นั้น แฟนสาวของเขายังเจอกระดูกห่อผ้าขาวที่ใต้เตียงด้วย ทำเอาทั้งคู่ถึงกับหลอน และนำคลิปไปเค้นถามป้าว่าของที่ใส่ไปในหม้อแกงคืออะไร เมื่อไปถามป้า ตอนแรกก็ตอบแบบอ้ำๆอึ้งๆ ไม่ยอมรับ จนกระทั่งเปิดคลิปให้ป้าดู จึงยอมรับว่าใส่ฟ้าทะลายโจรและน้ำล้างมือลงไป ซึ่งฟ้าทะลายโจรมียาเบื่อผสมด้วย เนื่องจากตอนน้ำท่วมแฟนได้เอาไปโรยไว้กันบุ้ง ด้านเจ้าของคลิปเล่าว่าคุณป้าคนนี้เลี้ยงตนมาตั้งแต่เล็กจนเรียกว่าแม่ และตนเพิ่งออกจากเรือนจำมา 5 เดือน สาเหตุที่ป้าทำแบบนี้ไม่รู้ว่าไม่ชอบลูกสะใภ้หรือกลัวว่าตนจะได้ดีกว่าหลานคนอื่น และหลังเกิดเหตุตนกับแฟนก็ได้ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว หลังจากที่ย้ายออกจากบ้านในช่วงเย็นตนรู้สึกปวดท้องเหมือนโดนมีดกรีด จึงให้ป้าอีกคนที่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ช่วยแก้ปัดเป่าความเจ็บปวดให้ แล้วก็ไปอาบน้ำมนต์ที่วัดด้วย ขอขอบคุณข่าวจาก bytv.com ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ